สวัสดีนะวันนี้ผมมาอยู่ในเกม Roblox กันอีกแล้วนะ วันนี้ผมมาอยู่ใน map ลิฟต์หรือเปล่าวะ โอเคฮะ map ลิฟต์นะครับ <laughs> map ลิฟต์สุดปั่นป่วนนะครับผมจะเรียกว่า map ลิฟต์สุดปั่นป่วน EP ที่ 1แล้วกันนะ โอเคฮะคงไม่มีเสียงเกมอีกต่อไปแล้วนะ เพราะเสียงเกมน่าจะมีลิขสิทธิ์มั้ง ลิขสิทธิ์ผมไม่เอานะ โอเค มันจะเป็นเกมพวกแนว horror มากกว่า เอ๊ะ โอ้ น่ะรู้เลย นี่ครับนี่คือลิฟต์ นี่คือลิฟต์ มีอะไรมา อย่าบอกว่า ผีท่อระบายน้ำเหรอ แล้วทำไมเขามีไฟกัน อ๋อเหรียญ เอ้าทำไมจู่ๆผมมีเหรียญ500กว่า เฮ้ยผมอู้แน่ไงจริงด้วยผีท่อระบายน้ำตัวตลก เฮ้ยแต่ทำไมผมมีเหรียญถึง522 525วะ เฮ้ยมันแถมมาให้หรอ อุ้ยรักเกมนี้อ่ะ ผมรักเกมนี้มากเลย เฮ้ยผมรักเกมเนี้ยดูดิเนี่ยเขาเอาเหรียญมาให้เลยนะ โหเราเหรียญเอาเหรียญให้เยอะด้วยนะ เออ ไม่เอาไปซื้อของได้นะครับแต่น่าต้องรออันนั้นก่อน โอ้ เฮ้ยทำเป็นเกมผีได้เลยนะ อุ๊ Slender Man หรือเปล่า หรือเปล่าวะ อะไรวะเพื่อน ผมว่าเราคนแตกตื่นนะ มันมีไฟอ่ะ เราอยากซื้อไฟมากเลย เราต้องการไฟไม่มานะ เพื่อนเอ๋ย โอ้ เฮ้ย ดูหน้าบ้าน เฮ้ย ชื่ออะไรนะ ยนกูหนีเข้าลิฟต์นะ หนีเข้าลิฟต์นบ โอ้เกมหยุดแหลกได้แล้ว เอออย่าเข้ามาเข้ามาทีเดียวตบหน้าตายนะ มาดิ มันอยู่ไหนแล้วอ่ะ เอ้า จู่ๆตกแมปนะครับแล้วก็เกิดกลับมาใหม่ โอ้โหเกมอีพิกมาก ไฟไหม้เหรอ เอ๊ะ เอ๊ะ อะเฮ้ย เฮ้ย ตัวอะไรอู้หลุมดำ เข้าไปเหรอ โอ้ เฮ้ย อู้ ทำไมผีเลยนะ เฮ้ย เพื่อน เอ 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 เฮ้ย มาดิ ปรากฏตัวมาดิ น่าจริงอ่ะ เออ มา มา อู้ ตัวเดิม อ้าว เฮ้ ยังอยู่นี่นะ เอโอเพื่อน โอ้ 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 เจ็ด เหมือนจะเป็นในพวกนี้นะ ใช่ไหม ใช่ฮะ มีคบเพลิงฮะ เราไม่ต้องการอ่ะ คบเพลิง สีเขียว นี่แหละที่ต้องการ สปริงนะครับ ต้องการ รองเท้า เอามา เอามา ถ้าหายไปตอนผมตายผมจะโกรธมากเลยนะ แล้วก็เอาสองอันนี้ด้วยนะ เงินหมดแล้ว หมดตูดแล้วฮะ อันนี้คือของที่จะมีใช่ไหม มีไซเดสด้วย มีอมองอาร์ตนะครับ นี่ไง ตัวตลก อันนี้หรือเปล่า ไอตัวนี้หรือเปล่า ครูเบาดิก็มานะครับ ครูเบานี่ กับ SCP นะครับ 173 นี่ โอ้ อ้าว ทำไมเหลือกันแค่นี้ อ๋อ เป็นล็อบบี้ อ้าว กระโดดสูงนะ เอ๊ะ แล้วทำไมของผมเหลือแค่นี้ ไม่แฟร์เลยอ่ะ ไม่แฟร์อย่างไรอ่ะ โอ้ โซนิก โซนิกร่างใหม่ โอ้ จริงด้วย ถ้าของผม อ้าว ว้าว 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 เกลียดเกมนี้ ว้าว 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 เกลียดเกมนี้ โอ้โห โอเคฮะ ตอนนี้ผมเลิกชอบเกมนี้แล้วนะ ผมเกลียดเกมนี้แล้ว โอ้ เกลียดเกมนี้ เฮ้ยเอ้ย มันเกิดอะไรขึ้นอีกแล้ว ต้องผมเข้าไป ประตูมิติแล้วอ่ะ ไม่อยากเข้า โอ้โห ดูที่นี่ดิ เป็นห้องสี่เหลี่ยมโง่ ทำไมมี texture ให้มันเหมือนแบบเป็นเราอยู่กว้างๆ โอ้ยพิกกี้ โอ้โห พิกกี้ฮะไม่ได้เล่นแบบนี้ตั้งนาน ไอ้จริงไม่เคยได้เล่นเลย อ้าวก็เรียกว่าพิกกี้ตายโอ้เชิดติดกระแมงพิกกี้อย่าพึ่ง พิกกี้ กี้ถือค้อนไล่ฟาดคนอื่น พิกกี้พิกกี้พิกกี้ no อ้าว เฮ้ โอ้ อ๋อตกใจกำลังเรียกว่าลิฟต์ก็ตก เหมือนเราต้องอยู่ในห้องนั้นนะเราถึงจะได้เหรียญมา โอเค ไปประตูรูใครประตูใครประตูรูรูใครประตูรู รูรู ใครประตู เออนั่นแหละโอ้ สวัสดีครับ แล้วทำไมต้องเข้ามาในห้องคุก โน ไอ้เพื่อนเลว แกกล้าผลักฉันออกได้ยังไงอะรู้ใช่ไหมว่ากูเนี่ยคือคนกระจอกเกมมิ่ง เฟียวชิบหาย ไม่มีอะไร ฉัน เอ้ยเพื่อนช่วยด้วยเราติดคุกเพื่อนเราติดคุก โอ้ ผีตัวนี้ โอ้ไล่แล้วฮะมันไล่แล้ว มาเลย มาดิ จี้ นายคือเฟดดี้หรือเอ้ยนายคือเฟดดี้หรือเปล่าเพื่อนโอ้มันไม่ใช่เฟดดี้ฮะมันคือแอมบูธ แอมบูธ โอ้เข้ามาได้ทัน เฮ้ย มันจะเป็นแอมบูธนะตะกี้ เฮ้ยคุณตำรวจ ผมขอประกันชีวิตออกไปได้ไหมครับ ผมขอออกไปดูโลกภายนอกหน่อย โลกภายนอกของผมเนี่ยมันคือป่านะป่าอเมซอน ที่มีงูเลื้อยไปเลื้อยมาคุณเคยเห็นป่าอเมซอนอะ ไม่ก็เอากาแฟอเมซอนมาให้ผมกินก็ได้คุณพี่อย่าเพิ่งไปไหน อย่าวิ่งสิ เอ๊ะแล้วคุณพี่พาผมมาบ้านหลังนี้ทำไมเนี่ย มีอนุสาวรีย์ด้วย โอ้มีดาบด้วยฮะ คุณตำรวจครับผมขอหยิบดาบได้ไหม ดาบนี้เหมือนจะเป็นดาบของคาตาน่านะครับชิบหายละ คุณตำรวจครับช่วยด้วยมันฟื้นแล้วโอ้โหคุณตำรวจปีนได้เดี๋ยวนะผมน่าจะปีนเหมือนเขาบ้างตอนแรก ชิป นับต้องปีนให้ได้ฮะ คุณตำรวจช่วยด้วย เดี๋ยว คุณตำรวจปีนขึ้นไปได้ยังไงเนี่ยอู้ชิปเป๋งนะ ตอนนี้เรามาสนใจกับไฟฉายนี้ดีกว่านะ ไม่ใช่ไฟฉายสิมันคืออะไรวะ อือฮึ เนอะเฮ้ยคุณตำรวจเฮ้ยคุณตำรวจไม่โดนไฟลวกเหรอตำรวจตำรวจฮัลโหล ตำรวจเหมือนนิ่งมากนะ เหมือนเน็ตเขาค้างยังไงอย่างนั้นอ่ะโอ้ อันนี้คือห้องอะไรเนี่ยห้องเปล่า มันคือห้องอะไรเนี่ยฮัลโหลอุ๊ อ๋อตกใจหมด โอ้โห สวัสดีครับ ผมชื่อคิวคิว77ครับผมมาบ้านผีครับ ตัวอะไรมาได้เลย เพื่อนเพื่อนไฟดับอ่ะ หนีเหรอหลบเหรอเฮ้ย โอ้ยผีตัวเดิม สวัสดีครับ คุณไม่จับผมใช่ไหม <laughs> วิธีการรอดแบบแหลกหนึ่งฮะ ซื้อไฟฉายฮะไม่ใช่ว่าไฟฉายฮะมันคืออะไรก็ไม่รู้อ่ะ มันคบเพลิงสีเขียวนะ พอเราอยู่ตกอยู่ในสถานการณ์แบบ ขั้นรุนแรงอย่างมีโจรไล่ฆ่านะครับ มี Siren Head วิ่งมานะครับ มี คนกำลังถือมีดไล่นะครับหรือคนบ้ากำลังเสียสตินะครับ โอ้โหแต่บ้านหลังนี้เฮ้ยอย่างเอเลี่ยนพวกนี้นะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราก็เอาแสงไฟสีเขียวเหมือนสีพวกมันนะเอาไปแตะมันนะมันก็จะไฟไหม้ตายนะโอเคแล้วผมก็จะตายแล้วแหละ โบไม่เป็นไรทั้งสิ้นนะโอ้ UFO UFO ผมเจอ UFO ครับท่านผู้ชมผมต้องถ่ายคลิปแล้วนะ อันนี้คือ UFO นะพลังรังสี UVR ตะกี้มันเกิดอะไรขึ้นนะผมไม่รู้เรื่องนะ ตะกี้มันเกิดอะไรขึ้นไม่รู้เรื่องนะโอ้โอ้ชิบหาย โอเคนะ คลิปนี้ขอตัวเราไปแค่นี้ก่อนแล้วกันนะบ๊ายบาย ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะบ๊ายบาย